สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับทีมงาน สายลอย ส.กินเกลี้ยงนะครับผม สีไปยังก็หาเห็ดบ่
ไปหาเห็ด
ไปหาเห็ดครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะเข้าป่านะครับ ไปเก็บเห็ด ละโงก เห็ดละโงกเห็ดไข่ครับ ไปเก็บเห็ด ไปครับเก็บเห็ดนำกันครับพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้ก็ เฮามาฮอดป่าเห็ดแล้วเด้อครับผม เป็นบ้านโคกบ้านป่า ก็ สิไป เข้าไปนำป่านี่แหละครับนี่ เอ็กซิมีบ่มีครับพี่น้อง มาสวยเหรอ ลางคนเพิ่นมาไต่เอาครับแต่ว่าตัวผมจะมาเก็บเอาเนาะ เก็บเห็ด ครับทีมงานมาแล้ว ให้เมียมาส่งมาเสร็จ ไปบัดนี้ครับ คุณทีมงาน
เก็บเห็ดถือสิไปอ่ะถือเซลฟี่
เก็บเห็ด <laughs> พากันไปเก็บเห็ด ยังครับ เลี้ยนตีเอ้าเลี้ยนตัวไหม โอ้ยพี่น้องเห็นเลี้ยนครับบัดนี้ ตัวน้อย นะครับ
มันอีตัวเนี่ยไหมมันอีตัว
พี่น้องเห็นบ่ครับ เลี้ยนครับโอ้
ขึ้นซ้ำแหน่พุ่นขึ้นกกใหญ่แล้ว ขึ้นกกกัน
โอ้ครับมีเลี้ยนเสยครับพี่น้องแต่ว่ามันตัวน้อยครับปล่อยมันไว้เนาะครับเลี้ยนบ่เป็นหยังครับ เอ้ย
นั่น
นะครับ
วับ
โอ้ปีโกนนี่เนาะพี่น้องเนาะเข้าไปแล้วเลี้ยนก็ได้ นี่ครับมาเก็บเห็ดกับพ่อยังหลายอย่างครับผม ทีมงานเพิ่นมาเก็บ พ่อเลี้ยนพ่อยังไปเสร็จแล้วครับแต่ว่ามันตัวน้อยปล่อยมันเป็น ตามธรรมชาติแล้วนะครับบัดนี้เฮา เพิ่นเพราะว่า เลี้ยนนี่ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ครับ ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง โคกน้ำพัดครับผม เฮาก็ย่างหาเห็ดนำจั่งซี้ล่ะครับ พ้อเห็ดเผาะแหน่ เห็ดระโงกแหน่ ไปนี่ครับ ไปเป็นหน้ามาสี่คนกับทีมงานนะครับ ย่างเข้าโคกเข้าป่าไป ผมก็บ่เคยเก็บแล้วครับ พี่น้อง อ๋อ มานำเพิ่นครับ เดี๋ยวย้านหลงโคก ย่างไปนำเพิ่น พี่น้องครับ พุ้นครับ หมู่หนึ่งซุมเพิ่นหาอยู่พุ้นครับ เพิ่นหาหลายคนอยู่ครับ มาหาก็เลย เอาสิย่างไปเบิ่งของเพิ่นนะครับผม ผมก็บ่เคยหา ผมหัวก็มาหาครับนี่ โอ้ ดอกน้อยๆ มันแม่นเห็ดเผาะบ่ครับพี่น้อง เห็ดเผาะเด้เนาะครับ ผมสิเก็บไปก่อนดอก ผมพ้อดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง มันเห็ดเผาะบ่ฮะ เดี๋ยวผมไปเก็บไปเพิ่นเบิ่งกันครับ หาแถวนี้ว่าซั่น เพิ่นว่าพ้อแล้วเคลียร์หาเอาว่าซั่นครับผม เห็ดเผาะครับ หายากอยู่ครับ เห็ดคนหลาย ไปเรื่อยๆ โอ้ ผมพ้อแล้วครับ น้องเอ้ย เดี๋ยว เห็ดหยังบ่ฮู้ เห็ดหยังครับ เห็ดระโงกบ่ฮะ เหลืองๆ สิ คือจั่งไข่เพิ่นว่า เดี๋ยวครับ เดี๋ยว อึ๊บ นี่ครับผม เดี๋ยว ผมหามันอีกก่อน เพิ่มพ้อแล้วครับผมพี่น้อง หายากเลย แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ เดี๋ยว ผมมีเสียมสับ โอ้ พี่น้องเอ้ย พอสิหาพ่อครับ
นี่ลูกโง่ยัง
เห็ดระโงกเนาะ
ตาย
โอ้ สามดอกครับพี่น้องมา
เออ ถ่ายเอา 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 ยังเก็บ
นี่ครับ พี่น้อง เพิ่นว่าเห็ดเผาะน้อยครับ
เออ มันกำลังอยู่
ไหนล่ะ นี่บ่
เออ ขาวๆ นั่น
โอ้
นั่นละ
ปล่อยมันไว้ไปเนี่ย
ก็ปล่อยมันไว้ล่ะ ถ่าย
มันใหญ่
เออ จังสิมาเก็บเอาวะ
อีหลอกก็ได้บ่ล่ะครับ เก็บเอาเบิดทุกอย่าง บ่รู้ว่าเห็ดหยังให้เพิ่นมาเบิ่ง เห็ดหยัง
เห็ดเป็นขี้เบียร์ เห็ดกันห่ม
เห็ดกันห่ม โอ้ กินบ่ได้เห็นบ่
บ่
โอ้ นี่แหละครับ โอ้โห จักพ้อเห็ดเผาะครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นว่าพ้อแล้วมันสิมีหมู่ซั่นครับ เพิ่นว่าต้องโศกเอา นี่ครับ เห็ดเผาะ เดี๋ยวใส่ก่อน แล้วผมสิลองโศกลองเบิ่งสิเป็นจั่งใดครับ มันสิมีบ่ เพิ่นว่าแม่นบ่ บ่แม่น หาอยู่ เดี๋ยวครับ โศกลงมา นี่ครับพี่น้อง โศกเนาะ โศกไปมันสิพ้อเอาครับ นี่น้ำดิน ขาวๆ นี่ครับ ใส่ อ๋อ ไปโศกมากับพ้อตัวแล้วเนาะครับเนาะ ว่าดีพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผาะครับ โศก นี่ครับ ขาวจริงๆ อยู่ เก็บก่อน นี่ เพิ่นโศกเป็น เพิ่นเคลียร์หาดิครับ เพิ่นว่า มันติดจาน เป็นหมู่ เป็นหมู่ว่าซั่น นี่ครับ พ้ออีกแล้ว หากระตาเลย กระตาออกเลย ครับ นี่เก็บแปดดอกแล้วครับ อู้ หลายอยู่ หลายครับพี่น้อง นี่ครับ ยังหายบ่ เฮ้ย โอ้ มาเอานี่ มึงนี่ มึงนี่ ได้ 10 ดอกแล้วมึงเดียวเนี่ย แห้งหาแห้งพ่อครับพี่น้อง นี่ครับ หัวขวด นี่สิครับ มันก็หาบ่เก่ง ตัวบ่นี้มันหลาย นี่ครับ ไปเยอะ เห็นบ่ ขวดไปขวดมาครับพ่อพี่น้อง โอ้ เห็ด ว่าอยู่พุ่น ขวดเป็นห้อยเป็นห้อยนี่ครับ เดี๋ยวนะครับ ขวดเห็ดหม่องนี้ก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องครับ เฮาก็หามาได้โดนเติบแล้วครับ ได้เห็ดเผาะพอป่นอยู่ครับ หาได้ส่ำนี้แหละครับผม พี่น้อง ก็บ่ได้หลาย หาบ่เป็นเนาะ ส่ำนี้แหละครับ เมื่อยแล้ว พี่น้องเอ้ย ได้พอป่นพอแกงอยู่ครับ เห็ดเผาะ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทีมงานสายหลอย ส.กินเกลี้ยงด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม